ครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะครับ นี่ผมใช้แบบไปละ อ่ะต่อต่อครับต่อครับฟืดงอ นี่นะอ่ะตรงนี้เป็น signature ครับ นี่ทำลูกศรไปเลยเป็น โคตรเทพเลยอ่ะ โอ้คน ร้อยปีจะหาคนวาดรูปเทพๆได้อย่างนี้นะครับ วาดคอครับ วาดคอ คอต้นเล็กๆนะครับ นี่ เขามีกระสือเป็นไอดอลครับจริงๆไทย เดี๋ยวค่อยลงสีหลังนะครับนี่เน็กไท ปื๊ดปื๊ด ข้างนั้นนิ้วกลางข้างนี้ชาวล็อกครับ นี่ <laughs> เออ เออโอ้ใช้ได้เลยครับเนี่ยสุดยอด นี่ต้องมีกระโปรงเบลอ่า อ่า ต้อง background สีฟ้าแค่นี้ได้แล้วครับ สีนี้เนี่ย ฟึดว้าว เนี่ยคุกกี้เลยฮะ คุกกี้เลยฮะ อาโนเนะมากเลยครับ นะแค่นี้แหละครับ แล้วก็ เออเสื้อขาวใส่แล้ว กระโปรง น้ำเงิน อ่า ในแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ขี้เกียจครับ ไปแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้ แบบเท่ๆเลยอะ ฟิตลอย งอ โอ้ อย่างนี้ต้องกดเซฟเลยครับ แม่ แม่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย จูบู